สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่กับ Sim gamer กันอีกครั้งครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox ครับ map พิซซ่า โอเค และอาชีพในนี้ที่ผมจะวันนี้ผมมาเป็น โอ๊ย อะไรเนี่ย วันนี้ผมก็จะมาเป็นกุ๊ก โอ๊ย ปิดกัน ทางน้ำเพลิงแป๊บแป๊บแป๊บ เงินเดือน โอเค โอ๊ย แมงวันขึ้นมากันพอดีแบบนี้ ไป ไป โอเค เราต้องทำพิซซ่าเปปเปอโรนี่ เปปเปอโรนี่ไป น้ำกลับไปเก็บที่เดิมเลย โอ๊ย น้ำกลับไปเก็บที่เดิมไม่ได้ โอเค ได้ละ โอเค เนียน เฮ้ย ไป หน้าซ้อนแล้ว ก็จะเอาอันนี้กลับเข้าไปได้ไง โอเค กลับไปแล้วแหละ อ่ะ ก็รอ โอเค ได้ละ ไปเลย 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 โอเค โอ้ย ใครมา โอ้โห ดีนะที่ว่ารอบนี้ผู้เล่นดี โอ้โห รอบก่อน โอ้ย พิซซ่ามาอีกนะ โอเค ไป อ่ะ คนนั้นเขาออกแล้ว โอเค แล้วทีก็ เอ้า แล้วใคร เอ้า แคชเชียร์ใครมาเป็นน่ะ แคชเชียร์ใครมาเป็น โอ้ แคชเชียร์ใครมาเป็นเนี่ยแบบนี้ ไม่มีแคชเชียร์ โอ้ สวยไง เอา ตัวเองมา เอา นี่คือ โอ้ นี่คือ ไปดูเพื่อน ไปเป็นแคชเชียร์ซะ ไปเป็นแคชเชียร์เพื่อน นี่คือเราต้อง โอ้โห แล้วคือใครมันเป็นแคชเชียร์ ไปเลย ไปเลย ไป ไป ไปแคชเชียร์ แคชเชียร์ อะไรเนี่ย เอ้า ไปเป็นแคชเชียร์ซะ เอ้า แล้วเราไปผู้เล่นธรรมดาเฉยเลย เอ้า ไปเลย โอ้โห ไปเลย โอ้ เราไปแคชเชียร์เองก็ได้ ถามตัวเองออกเลยกัน ไปมั่วๆดิ เออโอเคเขากำลังเลือกอยู่ โอ้โหแคชเชียร์เป็นแคชเชียร์ที่ดีมาก เออ โอเค ไปเลย ออเดอร์ ไปเลย นั่นคือมันใส่ชุดเดียวกันกับเราด้วย โอ้โห เออ โอเค โอเค เขาเอาเปปเปอโรนี่ เอากดดิ กดดิ เอาหมาเห่า โอ้หมาเห่า โอ้ เออท่านผู้ชมครับตอนนี้คือว่าเสียงที่ได้ยินอยู่คือหมาเออหมาเห่าครับ โอ้หมามาเห่าอะไรตอนนี้เนี่ย หมาเห่าสวย นั่นคือแบบนี้คนผู้ชมเขาจะฟังรู้เรื่องกันได้ไงเนี่ย มันมีโอ ไปเลย เอามันติด อ้าวมันติดอะไร โอ้โห โอ้กว่าจะได้ มันเอาอะไรมาเนี่ย มานี่ มันมานี่ มันไม่มีชีส มันจะเรียกพิซซ่าได้ไง โอ้หมาเห่า โอ้ my god หมาเห่ามันจะเห่าเยอะไปไหน เอาพิซซ่าออกก่อน อ้าว อ้างโอ้หมาก็เห่าอยู่ได้นะโอ้ คือเราก็ต้องเอาพิซซ่านี้ทิ้งละ โอ้อันนี้ขึ้นไม่ได้ ขึ้นแล้ว รถขึ้นแล้วหมาก็เห่าอยู่ได้เนี่ย โอ้โหพิซซ่านี้ใครมันเอาโอ้ย โอ้ยมัวละมัวละ โอ้ยแล้วใครมาทำอะไร โอ้ อืม โอ้โหแล้วก็ต้องรอเอาไปพิซซ่านี้โอ้โหพิซซ่ากับรอ เออไปเลย แต่ใครมันจะไปแคชเชียร์โอ้สวยไง โอเคแคชเชียร์เพิ่มขึ้นอย่างล้นหลาม และพิซซ่าบ็อกเซอร์ใครมันจะเป็น พิซซ่าบ็อกเซอร์ใครมันเป็น คนใส่พิซซ่า ใครก็ได้เป็นพิซซ่าบ็อกเซอร์หน่อย โอเค ตอนนี้พิซซ่าบ็อกเซอร์มีแล้วโอเค ซัพพลายเออร์มี เออซัพพลายเออร์ตอนนี้เช็ค แป๊บนึงมันยังไม่มีออเดอร์ มันยังไม่มีออเดอร์แค่ไว้เตรียมไว้เฉยเดี๋ยวขออบก่อน ซัพพลายเออร์พิซซ่าเออพิซซ่าบ็อกเซอร์เอ้ามีแค่เราคนเดียวโอ้ มีแค่เราคนเดียว เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยไง และใครมันจะเป็นเดลิเวอรี่มันจะเยอะไปไหนเนี่ย และพวกโอ เร็ว เอาชีสมาจากไหน ชีสมาจากไหน ชีสมาจากไหน โอ้ย หมาก็หา คนก็มีแค่คนเดียว สวัสดี เอานี่ใส่ไง โอ้โห เฮ้ย มีออเดอร์ มีออเดอร์ มีออเดอร์เกี่ยวกับนี่อยู่ ไป เออ ได้แล้ว ได้แล้ว พิซซ่าได้แล้ว พิซซ่าบ็อกเซอร์ มีคนเป็นแล้ว โอเค มีคนเป็นแล้วพิซซ่าบ็อกเซอร์ เออ เอาแล้วซัพพลายเออร์ใครจะเป็น ซัพพลายเออร์ใครมันจะเป็นฮะ เป็นเองแล้วกัน เราเป็นซัพพลายเออร์ ขอขโมยรถหน่อย ขโมยรถ ขอขโมยรถหน่อย ขโมยรถ ไอ้ ขอขโมยรถหน่อย โอ้ย ซัพพลายเออร์ เราเป็นคน เราเป็น เออ แป๊บแป๊บ มาเอารถเอง เราจะไปซับ เอา พิซซ่าบ็อกเซอร์ก็ไม่มี นี่คือเราต้องไปทำหน้าที่สำคัญสำคัญก่อน นี่คือตอนนี้มันเหลือเยอะ พิซซ่าบ็อกเซอร์ นี่คือเราต้องไปเป็นอีกรอบนึงใช่ไหมเนี่ย นี่คือเราต้องไปเป็นพิซซ่าบ็อกเซอร์เพื่อการทำให้ว่า โอ้ พิซซ่าบ็อกเซอร์ก็เป็นอันดับที่สำคัญ เนี่ยคิว เนี่ยมันบอก กด V เพื่อมองอะไร อ๋อ มองข้างใน โอ้โห ไร้ประโยชน์มาก ไอ้ตรง V ไร้ประโยชน์มาก แล้วคือเราก็ต้อง พิซซ่าบ็อกเซอร์ ไม่ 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 เราไม่ อ้าว สวยไง นี่คือเราก็ต้องกลับไปเป็นแบบนี้เหมือนเดิม ซ้ำซาก ซ้ำซากเลยนะ อ้าว คุกไม่มีอีกคราวนี้ คุกไม่มีอีก โอ้ ชีวิต โอ้ <laughs> ชนกัน โอ้ มิสเตอร์บิลเดอร์เหรอ เออ นี่คือ A3 A3 ไปปะ A3 A3 มันอยู่ซี่ ไปปะ A3 แม่ A3 ไม่อยู่นี่ A3 ไม่อยู่นี่ <laughs> มันชนกันอีกแล้ว A3 อยู่นี่ A3 อยู่นี่ A3 อยู่ซอยนี้ A3 อยู่ซอยนี้ A3 A3 นี่ A3 อยู่นู่น A3 อยู่นู่น เออ เดลิเวอรี่ พิซซ่าบ็อกเซอร์มีแล้ว โอเค ทีนี้ก็เหลือแค่คุกแล้ว แล้วเราก็ไปเป็นคุกก่อน เอา แป๊บ อ้าว เยี่ยมบั๊กว่ะ <laughs> โอ้โห เยี่ยมเกมบั๊ก สวย เยี่ยมเกม เกมดีมีคุณภาพ โอเค สำหรับผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย โอ้ เกมบั๊กทำไงดี <laughs> ออกไม่ได้ โอเค จบจริงๆ ละ เออ ใช่